ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกตัวเกม นี้นะเป็นตัวเกมที่พี่ test มอร์แกนแล้วคือผ่าน 100%ตัวเกมเนี้ย ก็คือเล่นง่ายสบายๆประมาณนี้เลย ReShade ก็สวยๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ลืมพูดไป พี่รู้ละตัวเกมที่หลายคนบอกพี่มาว่าทำไมมัน crash เนาะก็เพราะว่า พี่เพิ่งลองเข้ามาเล่นกับตัวเอง ถ้าเราไม่ลง RG อ่ะจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราลง RG อ่ะจะเป็นเพราะว่า RG ตัวใหม่ของมอร์แกนที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดอ่ะคือมัน crash บ่อยนะ เป็นทุกคนนะ ขนาดนกแก้วก็เป็นนะ เป็นหลายคนมากนะ คือ RG ตัวใหม่มันเหมือนแบบมัน crash บ่อยอ่ะ คือแต่ถ้าไปเล่นพวกเซิร์ฟทั่วไปคือได้เยอะนะผมนี่ แต่ตัวเกมนี้ก็คือ test มาแล้วคือเล่นได้แบบชัวร์ๆ100%นะในมอร์แกน นี่ก็มีอะไรประมาณนี้เอฟเฟกต์ดาบสวยๆนะ บอก ReShade นะครับผมสวยๆประมาณนี้เลยนี่ ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานด้วยนะครับผม ก็เพราะว่าช่วงนี้ติดงานเยอะด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ พี่เสียใจกันเรื่องความรักนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะตัวเกมนี้ จะไปดูเล่นต่อ
ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวงแต่
นี่นะครับผมตัวเกมนี้ก็อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็เล่นลื่นๆสบายๆนะครับผม ReShade ใครไม่ชอบ ReShade ก็กดปิดได้นะนี่ไม่มี ReShade ประมาณนี้ แต่ถ้ามี ReShade จะสวยขึ้นมาเดิมเห็นไหม ประมาณนี้ครับก็ไปแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วไปละครับ